ตอนชื่อเสียงเรา
เดี๋ยวหลานต้นข้าวจะเดินไปหาไปหาพี่น้องแฟนเพลงทุกท่านเลยนะ
ออกจากปากนาเพื่อนว่าให้ทำตัวไปเป็นนักร้อง ไม่เด่นไม่ดัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ทำสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา จะยากจะจน อดจะทนแต่มีที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง
พี่น้องครับพี่น้องครับ ลงไปต้อนรับข้างล่างดีกว่านะครับเพราะท่านขึ้นมาได้หลายคนก็อยากจะขึ้นมาบ้างเนาะนะทำให้น้องเนี่ยภาวะพะวน นะ เดี๋ยวให้หลานเนี่ยเดินไปทักทายท่านรอบเวทีเลยนะครับ
นะอย่างนั้นดีกว่านะ
ถ้าท่านขึ้นมาได้หนึ่งคนคนต่อไปก็ต้องขอขึ้นมานะพี่น้องครับนะเพราะว่า น้องยังไม่เก่งนะครับยังไม่เก่งที่จะรับอารมณ์ของท่านได้นะพี่น้องครับนะขออภัยนะนะนะขอบคุณครับอ่ะขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเนาะอ่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะก็ ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ
อ่า
ตื่นเต้นมากๆเลยด้วยนะคะ เพราะว่าคนล้นไปนู่นเลยนะคะ
อืม
สวัสดีแม่ๆทุกๆคนเลยนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำตัวสักนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปริยาตาอุดม ชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ มาจากรายการดวลเพลงชิงทุนแชมป์หกสิบแปดสมัยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
หกสิบแปดสมัย
ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ โดยท่านผอ.ดรสมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวฟังเพลงต่อไปเลยนะคะ ฟังเพลงต่อไปเลย
ระหว่างที่หลานร้องเพลงก็จะเดินไปหาพี่น้องรอบเวที
จูบแล้วลาค่ะ ลมจูบลูบไหลข้าวรวงจนเม็ดข้าวร่วงทำเอาสวงเราเสียว นึกถึงวันฉันอยู่คนเดียว หนุ่มในเมืองมาเกี่ยวแล้วขอจูบที พอ จูบเราแล้วก็ ลา บอกฉันเพียงว่า เขาจะมาปลายปี คอยนับวันนั้นจวบวันนี้ หนุ่มในเมืองเงียบฉี่ ไม่มีแม้ เงา มองข้าวใบเรียว เราให้จูบกราวเรียว เสียวตรงแก้มสาว เขาเพียงหน้าแอบแนบตรงแก้มเบาๆกระซิบน้ำเสียงกระเซา ว่ารักเราเท่า ฟ้า มองเจ้านกเขาคู่กัน พลอดรักกันลัน ไม่ห่างกันเลยนะ แฟนของเราสิไม่มาหา หลอกให้รอคอยหา จูบแล้วลา ไป ลา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มองเจ้านกเขาคู่กัน พลอดรักกันลาน ไม่ห่างกันเลยนะ ขอบคุณค่ะ แฟนของเราสิไม่ มาหา หลอกให้รอคอยท่า
ไปขึ้นบนไปไปบังนักร้อง
จูบแล้วลา
นะไปบังทำไมวะน่ะ ไม่คอมไปบังทำไมเนี่ยบังนักร้องทำไมอ่ะ เออไม่ต้องเข้าไป บังเต็มนักร้องหมดเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แค่พี่เลี้ยงพอแล้ว
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยที่ดูแลอำนวยความสะดวกให้ศิลปิน
พี่เลี้ยงก็พอแล้วไม่ต้องไปนั่นหรอก ไปบังหมดแล้วเนาะ
ดูแลความสวยงามความน่ารักของน้องๆรำวง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวหนูก็จะร้องเพลงต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็รับรางวัลไปด้วย เพราะว่าเยอะมากๆเลยนะคะ
ที่บังบังอ่ะออกไปหน่อยเถอะหลายของสองคนเออ
ล้นไปยันนู่นเลยนะคะ
มันขึ้นไปเกะกะเวทีอ่ะ
อะไรนะคะ
โอ้มองไม่เห็นเลย
ค่ะร้องไปเรื่อยๆ แล้วก็รับตังค์ไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เออเจ้าหน้าที่ไปเยอะเยอะไป
ฟังเพลงต่อไปเลยไหมคะ ฟังนะคะ ขอบคุณมากๆเลย
ไม่ต้องไปตามมันนะหรอกมันบังเขา
กลับไปถามเมียเธอดูสิ ถามดูให้แน่นอนว่าหล่อนจะยินดีไหม มาบอกรักฉันไหม ถ้าหากยังไม่แน่ใจ กลับไปถามใหม่เธอจ้า กลับไปถามเมียเธอดูสิ ถามดูให้แน่ใจ ถามใหม่แล้วค่อยมาหา ถ้าเธอหวาดกลัวไม่กล้า ฉันเองก็จนปัญญา หมดทางแก้ ค่อยมาเคลียร์ กับฉัน ว่าหล่อนนั้น ยินดีให้เธอมีใหม่ ถ้าเธอโอเค ฉันก็โอเคกลับไป ฉัน ถ้าเธอทำใจ ตกลง กลับไปถามเมียเธอดูสิ ถามดูให้แน่นอนก่อนที่จะมารักลง ค่อยมาตามรักตามส่ง ถ้าหากเมียเขาตกลง บางทีฉันอาจโอ เค
อาหลานต้นข้าวมาลัยถ้ามาล้นคอก็ถ่ายออกได้แล้วลูกนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาลัยล้นคอกันเลยทีเดียวนะคะ
ไม่สะดวกสำหรับการร้อง
กลับไปถามเมียเธอดูเสียก่อน ถามดูให้แน่นอน ก่อนที่จะมารักลง ค่อยมาตามรักตามส่ง ถ้าหากเมียเขาตกลง บางทีฉันอาจ โอ เค ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดินไปรับจากคุณยายคนทุกคุณยายยืนจัดมาลัยอยู่นะเออ
ได้เลยค่ะสักครู่หนึ่งนะคะคุณยายค่ะ
ยายยืนคอยอยู่นานแล้ว อาถ่ายบางส่วนออกนะ
แป๊บหนึ่งนะคะขออนุญาตเอาพวงมาลัยออกนิดนึงนะคะ
บางทีก็หนักนะ ขออนุญาตถอดความหนักในความรักที่ท่านมีต่อศิลปินตัวน้อยๆเพื่อสะดวกในการเดินและการร้องเพลงขอบคุณพี่น้องทุกจุดของเวทีนะด้วยความรักที่ท่านมอบให้ยังไงก็ฝากศิลปินตัวน้อยอยู่ในความรักความเมตตาสงสารจากพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีและพี่น้องจังหวัดใกล้เคียง ให้การส่งเสริมเป็นศิลปินดาวรุ่งลูกทุ่งไทยคนต่อไปในวงการเพลงลูกทุ่งบ้านเราก็แล้วกันอ่ะเชิญจ้า
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฟังเพลงต่อไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวหนูเดินไปรับรางวัลต่อนะคะ
<laughs> เข้าใจพูด คงจำกันได้นะเพลงนี้
ขอบคุณค่ะ เชิญวัดให้ไกล มีแฟนเพียงกายเดินเที่ยว ก้อยเรียวเรียว มีเธอคลองเกี่ยวก้อย แต่ปีนี้มันดูเขินเขิน ไม่มีคู่เดินเชิญชมเที่ยว งาน ปีนี้ลิเก ดนตรีคงมีคนล้น และภ พยนตร์ มีคนชมอย่างสำราญ เพื่อนสาวๆเขาอารมณ์หวาน ใบหน้าเบิกบานเพราะมีแฟนเกี่ยวแขนจูจี เศร้า เศร้าแต่เราคนดี หาคู่เดินเที่ยว เดินเกี่ยวก้อยชมงานนี้ มองเห็นลิเก ร้องจีบกันอยู่จูจี ฉันต้องหลับตาปี คิดถึงคืนนี้เมื่อชมดาว เคยเคล้าคลอกัน ชิงช้าสวรรค์ก็ มี โถคำคืนนี้ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระดูใจ หายหาย ไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลาย มาร่วม ปิดทอง ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี พลังเงียบนะคะ เคยเคล้าคลอกัน ชิงช้าสวรรค์ก็ มี โถคำคืนนี้ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระดูใจ หายหาย ไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลาย มาร่วมปิดทอง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อ่า จากน้องต้นข้าวนะ
ช่อดอกไม้เยอะเลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยด้วยนะคะ วันนี้แม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี พลังเงียบนะคะ ส่งกำลังใจมาด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้มีพวงมาลัยจาก พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พลังเงียบนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ที่รักต้นข้าวรักเลยต้นข้าว
ขอบคุณ
ยังมีน้องสาวคนเล็กมาอีกคนนึง
อะไรนะ
อ่ะน้องทีน้องที
อ้าว น้องทีตาม
อ่ะน้องทีเดินหน้าเลยลูกน้องที
<laughs> มาด้วยกันเหรอคะ
มา
อ๋อ มา
ดูศิลปินตัวน้อยๆความน่ารักมาก
มามาตรงนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกหนึ่งรอบนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราเจอกันที่เวทีนู้นนะคะน้องน่ารักมาก
สวัสดีค่ะ
มา มาตรงนี้ด้วยกันไหมคะ มารับรางวัลด้วยกันนะคะแต่ว่าน้องยังไม่ได้ร้องเลย
อ่า
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่า น้องทีนะคะ มาร้องเพลงอะไรคะเนี่ย
สาวน้อยสั่งแฟนค่ะ
แล้วเราได้ร้องคู่กันไหมคะ ร้องคู่กัน ร้องคู่กันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงคู่กันนะคะ ปรบมือให้น้องทีหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีเวลาไม่เยี่ยมบ้านนาบางนะพี่นะ อย่ามัวไป
อย่าลืมเออนะคะ
แฟนใครในเมือง
ขอบคุณค่ะ
อย่ามัวไปชมติดนักร้องคนหาเงินเป็นตังแล้วยังไม่ได้ตัว
ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านของพี่ที่กินผักบุ้งแกงโค เจอสาวงามทรงอย่าไปหลงตามัว ไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ
เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงป้าป้ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนะ